ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดู วิธีการจับปลากัดนะฮะ เราจะมาดูกันว่ามีวิธีการอย่างไรนะครับผม จะใช้ปุ้งกีนะครับ เป็นอุปกรณ์ในการซ่อนนะฮะ โอเคฮะ ใช้เท้านะครับ ใช้เท้าเหยียบ ปลากัดส่วนใหญ่นะครับ จะอยู่ริมตลิ่งนะฮะ ตามขอบขอบนะครับ ตักขึ้นมามีเปล่า โอ้โห เยอะครับ เทียบกับบ่อนี้ เยอะมากเลยฮะ ก็จะใช้วิธีอย่างนี้นะครับ ตักขึ้นมาเสร็จปุ๊บ มาคัดเลือกปลา
คัดเลือกปลามาได้ครับ
ที่เราต้องการนะครับ
นี่ลูกแก้มเขียวนะครับ กัดทุ่งแม่เตยนะครับ
สวยมากฮะ ตัวนี้
ตัวพอเหมาะเลยนะ
ขนาดสวยเลยครับ นี่ฮะปลาที่ได้มา ใช้เวลาแป๊บเดียวนะไม่นาน โอเคครับผม